สวัสดีครับพบกับเป้อีกครั้งครับที่เพชรยนต์สาขาเรียกว่าเสรีไทยนะครับวันนี้จัดตัวกระบะแคปนะครับเตี้ยเกียร์ออโต้ครับตัวหายากสภาพสวยทะเบียนสองหนึ่งหนึ่งห้านะครับแดดแสงจ้าๆส่องมาให้เห็นออร่าของรถเลยนะครับเรียกว่าสะท้อนแสงเห็นชัดๆเลยนะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป้ย้ำนะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่หน้าหมูป่านะครับ ตัวใหม่รถเดิมนะครับสภาพค่อนข้างสวยมากนะเรียกว่าสวยใสและตำหนิเลย ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน บาท ตัวนี้ผมบอกนะว่า รีวิวให้ดูนะครับ แบบละเอียดยิบยิบเลยนะ และเป้ตัวนี้รีวิวแบบใหม่เลยนะครับ รีวิวไม่ซ้ำนะครับสภาพไม่เหมือนเดิมแล้วคือ ปรับเปลี่ยนรูปแบบหมดเลยนะครับ เรียกว่าเดี๋ยววันนี้จะเปิดหน้าเครื่องก่อนเลยนะครับรอบเดียวจบเปิดหน้าเครื่องแล้วก็รอบคันแล้วก็ดูภายในภายในนะครับดูออปชั่น แล้วก็ดูว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ส่วนกันผ่อนนะครับแบบนี้เลยนะ แล้วก็อย่างหนึ่งนะไปบอกเลยว่ารีวิวให้ดูนะครับตรงๆนะตรงๆไม่หมกเม็ดนะครับ คันนี้ เป็นรถโฉมของปียี่สิบเอ็ดนะครับราคาดีนะที่เป้ถ่ายเพราะอะไรครับมีเหตุผลนะหนึ่งราคาดีรถสวยสองเคลลี่บอยก็มีให้นะครับและสามคือมันราคาไม่แพง มันเป็นรถรถล็อตก่อนจะล็อตใหม่อ่ะราคามันถูกนะครับขายแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับแบบฟรีดาวนะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน คุณก็ซื้อได้แล้วนะครับซื้อไปใช้คุ้มนะครับเป็นตัวเตี้ยเกียร์โต้อะหาง่าย ไหมถามว่าหาง่ายไหมหา หาง่ายไม่เท่าเกียร์กระปุกนะเกียร์โต้หายากกว่านะครับราคาดีแบบนี้แล้วสภาพสวยๆนะ คันนี้ถือเป็นตัว rare item หายากเลยนะครับ แล้วดูสภาพรถนะสวยเดิมนะครับ สภาพนี้ปียี่สิบเอ็ดนี่ครับแม็กแท้ยางใหม่ แม็กแท้ยางใหม่นะครับสภาพสวยๆฝากระโปรงเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมอย่าไปเปิดหน้าเครื่องให้ดูก่อนเลยนะครับ คันนี้นะครับเครื่องนิ่งสภาพสวยอย่าไปดูกันนะครับ เครื่องนิ่งครับเครื่องปกตินะรีโวครับเสียงจะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วมันจะค่อยๆเบาลงนะครับมันจะเบาลงไปประมาณสามระดับนะครับนี่คือปกติของเขานะส่วนเครื่องไม่มีแต่เป็นสภาพนะเครื่องเดิมนะครับนี่เครื่องเดิมนะ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับท่อแคททุกอย่างท่อเดิมหมดเลยนะครับ หม้อน้ำเดิมแก้มเดิม ฝากระโปรงเดิมหัวนงหัวน็อตเดิมหมดเลยนะครับหัวน็อตเดิม ตาปั๊มโตโยต้าเดิมนะครับ แก้มใสสภาพสวยนะครับ ตาปั๊ม แอล ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบนะหัวนงหัวน็อตเดิมเห็นไหมครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะไฟหน้าแท้ไม่เปลี่ยน นะของแท้ของเดิมไม่เปลี่ยนนะครับ คันหน้าเดิมหม้อลงหม้อน้ำเดิม นะครับ เห็นไหมครับนี่เดิมๆนะแบตเตอรี่นะครับ อ่าแบตเตอรี่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะปีหกเจ็ดเนาะจริงใช้ได้แหละแต่ไม่แน่ใจจะเปลี่ยนให้ใหม่เช็คค่าแบตให้นะครับ เครื่องเดิมสภาพสวยนะขอดึงดูเลยนี่ไอระบายนะครับ มีออกมานิดหน่อยปกตินะปกตินะของของเครื่องดีเซลนะครับ แล้วก็แผ่นเพจนะครับ อยู่ครบเดิมสมบูรณ์แผ่นเพจปียี่สิบเอ็ดอ่าไม่ต่อไม่เปลี่ยนไม่ชนไม่แก้นะครับอย่างนี้คือเดิม ซีลก็เดิมนะครับเห็นไหมจะมีซีลซิลิโคนสีเทาแบบนี้คือซีลเดิมนะครับโคตรสวยน็อตไม่ขยับเลยดูสิครับ เห็นไหมน็อตเดิมๆนะครับ สภาพค่อนข้างสวย ฉนวนกันความร้อนนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่แล้วก็ฝากระโปรงเดิมเครื่องเดิมหน้าเดิมหมดเลยไม่เปลี่ยนไม่ชนนะครับอาจจะขอดับเครื่องแป๊บหนึ่ง คันนี้สภาพเดิมสภาพดีนะครับซุ้มล้อโป่งล้อเดิมๆนะสภาพเดิมเลยนะครับมีไฟตัดหมอกใส่มาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับรถค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสวยเลยนะ ก็สภาพสวยจริงนะครับถ้าไม่เชื่อลองมาดูรถจริงได้นะครับ ถ้าไม่สวยไม่ตรงปกนะครับผมคืนเงินให้เต็มจำนวนนะ รถเป้นะผมบอกเลยกล้าพูดอย่างนี้เลยนะครับเอาเป็นหลักฐานได้เลยนะ ส่วนแม็กและยางครับ ก็เรียกว่าตั้งศูนย์ถ่วงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วยางดันลอบนะ ยางดันลอบครับยางปีอะไรเดี๋ยวนะยางจะเป็นขนาดสองหนึ่งห้าทับหกห้าขอบสิบหกนะครับ ยางสวยๆสภาพใหม่ๆปียางปียี่สิบสี่นี่เลย อ่าซุ้มล้อโป่งล้อเดิม ดอกยางยังใหม่นะครับกระจกมองข้างตัวนี้นะครับเป็นโครเมียม นะไฟเลี้ยวตัวพร้อมนะครับกุญแจสองดอกแท้ๆแบบนี้ อ่ะสภาพครบสภาพพร้อมรถสวย ใช้คำว่ารถสวยเลยสวยจริงนะครับ แล้วดูนะนี่ด้านในใหม่ๆนะครับคอนโซลเป็นสีดำนะคอนโซลสีดำ สภาพเดิมนะครับแค่เปิดได้นะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับค่อนข้างใหม่ อ่าเบาะได้เบาะผ้าหัวนงหัวน็อต ก็เดิมเห็นไหม เห็นไหมครับ เดิมนะ เดิมๆนะครับเบาะก็เบาะยังใหม่อยู่เลยตัวถังทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ รถค่อนข้างใหม่ค่อนข้างสวยนะครับตัวถังเดิมทั้งหมดบอดี้เดิม เอาไว้เอาเป็นว่าราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับมีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะ ซื้อสดโทรมาคุยกันนะครับซื้อผ่อนก็โทรมาได้เลย จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับเอาไปใช้ในกิจการนะครับหน้าที่การงานทุกอย่างได้หมดเลย นะครับ สีสันผิวพรรณด้านท้ายนะครับตัวเคลลี่บอยเนี่ยตัวนี้ นะครับอ่าเรียกว่าใหม่กิฟ สองหมื่น ลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับจดแล้วจดแจ้งขนส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับและยังมีเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดคันนี้สวยมากนะครับคือมันอยู่สาขาที่สามอะเลยไม่ค่อยถ่ายนะครับไม่งั้นจะขายไปนานแล้วสภาพนี้นะครับสวยเกินนะครับสวยจริง สภาพเปี้ยเลย คือถ้าลูกค้าได้ไปนะแบบนี้คุ้มมากๆนะครับสภาพที่คุ้มอ่ะบอกไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ดูสิครับนี่ตัวถัง body ทุกอย่างเดิมหมดเลย แม็กเลเนอร์กิฟเลยเนี่ยครับ รถสวยนะ อ่ะ ผมมีหลายคันไม่มีหลายคันนะครับมีสีขาวมีสีเทา อ่ะมีเยอะนะครับดูโครงสร้างตะเข็บเห็นไหม ตะเข็บท้ายเดิมนะเนี่ยต้องแบบเนี้ย ตาปั๊ม ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบ แล้วก็ถ้าเป็นพยางก็นี่เห็นไหมซีซิลิโคนเนี่ยเดิม เดิมแท้โรงงานต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้นะครับนี่ซีเดิมแท้ท้ายเดิม นะครับ ตะเข็บโครงสร้างเดิม อ่า สภาพเดิมสภาพคุ้ม นะ แล้วก็ช่วงล่าง นะ ช่วงล่างลูกหมากท่อทุกอย่างเดิมหมด นะครับ เดิมทั้งหมดนะ คัดให้ครับรับประกันนะครับ ปียี่สิบเอ็ดด้วยนะรถแค่ สี่ห้า ปีนะครับไม่แค่แสนเดียว สภาพสวยจริง นะ มาหาเป้ได้เลยนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับทั่วไทยถึงหน้าบ้านอนุมัติด่วนได้เลยนะครับสามสิบนาทีรู้ผลนะครับ สามสิบนาทีรู้ผลเลย นะครับ แล้วก็เลขเฟรมชัสซี นะ ตรงนี้ครับ เลขเฟรมชัสซีใหม่ๆกิ๊บๆนะครับนี่แปดเก้าเจ็ดศูนย์ตรงเล่มตรงในเล่มตรงตรงตรงกับแผ่นเพจนะครับ วันนี้ไม่มีไม้กันสั่นนะครับก็ และไม่มีไม้ด้วยนะ ก็อาจจะแบบภาพเสียงไม่ชัดอะไรขออภัยด้วยนะครับ ก็ตั้งใจมาถ่ายคันนี้เลยเพราะว่าเห็นลูกค้าถามหากันนะครับ โครงสร้างด้านในก็เดิมเช่นกันนะครับหัวน็อตเดิมนี่สภาพเดิมสวยเห็นไหมครับ ประตูประตูน็อตไม่มีขยับนะ แล้วก็ตัวถังทุกอย่างเดิมๆนะครับนี่เดิมนะ เห็นไหมครับเดิม ราคาเรียกว่าดี นะครับราคาดีสภาพสวยโครงสร้างเม็ดอาร์คสปอต นี่เดิม เห็นไหม เนี่ยเดิม นะครับเดิมนะ ประตูประตูนะครับ หัวตรงหัวน็อตเดิมหมดเลยนะอ่ะมา สตาร์ทให้ดูนะครับ คุณเป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของธุรกิจนะรถติดต่อบอกไปได้เลยนะครับ ล่าสุดมีเจ้าของโรงงานมาออกรถนะครับเอาไปใช้เนาะ ลูกค้าเขาก็ประวัติประวัติดีประวัติสายอะไรเงี้ยหรือไม่ดีก็ได้อะแต่ว่า อ่า แต่เขาไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรอ่ะเขาออกได้นะครับเขามีดาว ถ้ามีดาวสู้ก็ช่วยได้นะครับ ก็จัดไปนั้นผ่านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้ประกอบการนะมาออกรถเยอะนะครับผมบอกกันนะผมเจอเยอะเลยนะครับ มีทำขายส่งเบเกอรี่นะครับมาออกไปหนึ่งคันแคปแคปเตี้ยนะ มี พ่อค้าหมู แม่ค้าตลาดนะครับเขามีล็อกมีเช่ามีแผงเนาะแล้วก็มีสัญญาสัญญาเช่า statement เดินนะครับ เดินวันละเจ็ดแปดพันอ่ะโคตรเยอะเลยนะครับ รายได้ดีมากนะ แล้วก็ร้านชำนะครับ ร้านขายของชำอะครับ มีจดทะเบียนพาณิชย์ทุกอย่างมีหน้าร้านให้ดู ก็มาออกนะครับ ออกได้ผ่านเลยจัดจัดผ่านนะครับย้ำว่าจัดจัดผ่านเลยนะครับ เนี่ยถ้าจะถ้าถ้าชัดเจนแบบนี้ออกได้ไม่ยากนะครับ ผมบอกเลยนะ ออกได้ไม่ยาก บางคนบอกออกยากจังไม่ครับ ถ้าพี่ชัดเจนจริงอ่ะมันออกไม่ยากนะครับ ถ้าตอนนี้พนักงานบริษัทง่ายสุดนะง่ายสุดสลุงสลิปใบเดียว บัตรประชาชนใบเดียวนะครับทุกจังหวัดเลยอาชงอาชีพครูแล้วก็ได้อะรับเงินผ่านบัญชีอ่ะมีคนโอนเงินให้เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยเป็นร้านเป็นบริษัทโอนให้อะไรเงี้ยโรงเรียนโอนให้โรงงานโอนให้จบครับ อนุมัติด่วนได้เลย นะ นี่จอทัชสกรีนสวยๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอ่าปรับแอร์แบบอนาล็อก ป้ายเปลี่ยนของเหลวมาให้แล้วครบนะครับนี่เห็นไหมครบเครื่องเลยนะ โหมดเกียร์ยังใหม่กริบนะครับเกียร์แบบ Second Shift โหมด Eco มีโหมด Power มีนะครับมี Android CarPlay Apple CarPlay ครบนะครับเครื่องเสียงลองฟังนะ นะครับเครื่องเสียงก็หึมนะแอร์เย็นฉ่ำเลยไมล์แสนสอง ไมล์แสนสองไมล์เดิมไมล์แท้ครับ รถไม่น้ำท่วมไม่จมน้ำนะครับคัดมาให้แล้วนะสภาพสวยๆนะเห็นไหมครับ ไฟไลท์ปกติทุกอย่างนะครับ ระบบไฟใช้ใช้ได้ปกติเลยนะครับม่านบังแดดไม่แตกไม่ร้าวไม่หักนะครับ คันนี้ สี่แสน สองหมื่นเก้าพันรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนี่ ปียี่สิบเอ็ด สองห้าหกสี่ดีเซลเห็นไหมรถมือเดียวสี่สูบสองร้อยสามสิบเก้าซีซีหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ เล่มตรงนะครับเลขเฟรมชัสซีทุกอย่างตรงหมดและก็มีผลตรวจรถให้ไปย้ำนะ มีผลตรวจรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับมี ใบการันตีใบ cer ให้นะครับดังนั้นลูกค้าซื้อนะวันนี้ ไม่ต้องห่วงเรื่องรถนะครับผมจัดการให้ดูแลให้นะครับได้รถใช้แน่นอนเป็นกันเองแบบนี้ครับ อ่าดูครับนี่ระบบไฟทุกอย่างปกตินะไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวนะครับไฟฉุกเฉินใช้ได้หมดเลยนะครับอ่ะให้ดูรอบคันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูรอบคันนะอ่ะมุมกว้างๆหน่อยจะได้เห็นนะครับได้เห็นนะสภาพรถ ไปบอกว่าสวยก็สวยนะครับเพราะว่าพี่ก็เป็นช่างเหมือนกันนะครับก็ตรวจรถให้นะครับถ้าบอกว่ารถสวยแล้วพอมาเจอตัวจริงไม่สวยผมเนี่ยเสียชื่อนะครับดูลูกค้าด่าอีกต่างหากนะครับไม่ได้นะ ตรงผมต้องตรงไปตรงมานะครับลูกค้ามาบางคนมาไกลนะจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ เห็นไหมครับเดิมไหมสวยมากนะไฟตรงไฟท้ายเดิมหมดเลยเซ็นเซอร์ถอยสองจุดเนี่ยเซ็นเซอร์ หกพัน นะติดให้เรียบร้อย ระบบไฟทุกอย่างปกติครับปกติเลยครับ ของเหลวเปลี่ยนให้สปาให้นะครับน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้หมดนะยังมีช่างเช็คนะครับยงยางดูให้หมดนะยางนี่ใหม่นะใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าจะเช็คลมยางให้จะเปลี่ยนเป็นลมไนโตรเจนให้ด้วยนะครับลมเย็นกว่าเดิมมันเป็นลมเย็นนะครับ ดอกเบี้ยก็ถูกแล้วก็มีโปรตรุษจีนให้ด้วยนะครับจองเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับพร้อมลุ้นรับโปรนะไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมน้ำมันเต็มถังครับ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์นะครับจะมีหนึ่งปีสองปีนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอีกสามครั้งนะครับหรือเป็นทอง ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะได้รางวัลอะไรนะครับก็จองวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ ได้โปรนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับกระบะแคปเกียร์ออโต้รถสวยน่าใช้เกรด A เป้จัดมาให้แล้วครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ สนใจโทรที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับกระบะแคปออโต้นึกถึงเป้ครับออกง่ายอนุมัติด่วนได้เลยนะครับรถสวยเกรด A ตรงปกแน่นอนนะครับจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านทั่วไทยทุกจังหวัดครับ